สมุนไพร สมุนไพร จัดทำโดย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/6 กิจกรรมความรู้สู่สาธารณชน วิชาการสื่อสารและการนำเสนอ Communication and Presentation สมุนไพร หมายถึงผลผลิตทางธรรมชาติ ที่ได้จากพืช สัตว์ และแร่ธาตุ ที่ใช้เป็นยาหรือผสมกับสารอื่นตามตำรับยา เพื่อบำบัดบำรุงร่างกาย หรือใช้เป็นยาพิษ หากนำสมุนไพรตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปมารวมกัน หรือผสมกัน จะเรียกว่ายา ในตำรับยา นอกจากพืชสมุนไพรแล้ว ยังอาจประกอบด้วยสัตว์ และแร่ธาตุอื่นๆ อีกด้วย เราเรียกพืช สัตว์ และแร่ธาตุที่เป็นส่วนประกอบของยานี้ว่า เภสัชวัตถุ พืชสมุนไพรบางชนิด เช่น หร่วน กระวาน กานพลู และจันทน์เทศ เป็นต้น พืชเหล่านี้ถ้านำมาปรุงอาหารเราจะเรียกว่าเครื่องเทศ ความหมายของสมุนไพร คำว่าสมุนไพร ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2525 หมายถึงพืชที่ใช้ทำเป็นเครื่องยา สมุนไพรกำเนิดจากธรรมชาติ และมีความหมายต่อชีวิตมนุษย์ ความหมายของยาสมุนไพรในพระราชบัญญัติยา พุทธศักราช 2510 ได้ระบุว่า ยาสมุนไพร ความหมายว่า ยาที่ได้จากพฤกษาสัตว์ หรือแร่ธาตุ ซึ่งไม่ได้ผสมปรุงหรือแปรสภาพ เช่น พืชก็ยังเป็นส่วนของราก ลำต้น ใบ ดอก ผล ซึ่งไม่ได้ผ่านขั้นตอนการแปรรูปใดๆ แต่ในทางการค้า สมุนไพรมักจะถูกดัดแปลงในรูปแบบต่างๆ เช่น ถูกหั่นให้เป็นชิ้นเล็กลง บดเป็นผงละเอียด หรืออัดเป็นแท่ง แต่ในความรู้สึกของคนทั่วไปแล้ว เมื่อกล่าวถึงสมุนไพร มักจะนึกถึงเฉพาะลำต้น หรือต้นไม้ที่นำมาใช้เป็นยาเท่านั้น ลักษณะของสมุนไพร สมุนไพรแบ่งออกเป็น 5 ลักษณะดังนี้ ลักษณะแรกคือรูป ลักษณะที่สองคือสี ลักษณะที่สามคือกลิ่น ลักษณะที่สี่คือรส ลักษณะที่ห้าคือชื่อ ประเภทของยาเภสัชวัตถุ ในพระราชบัญญัติยาฉบับที่ 3 ปีพุทธศักราช 2522 ได้แบ่งยาที่ได้จากเภสัชวัตถุนี้ไว้เป็นสองประเภทคือ 1. ยาแผนโบราณ 2. ยาสมุนไพร บทบาททางเศรษฐกิจ สมุนไพรเป็นส่วนหนึ่งในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ กระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินโครงการสมุนไพรกับสาธารณสุขมูลฐาน โดยเน้นการนำสมุนไพรมาใช้บำบัดรักษาโรคในสถานบริการสาธารณสุขของรัฐมากยิ่งขึ้น และส่งเสริมให้ปลูกสมุนไพรเพื่อใช้ภายในหมู่บ้าน เป็นการสนับสนุนให้มีการใช้สมุนไพรมากยิ่งขึ้น วิธีที่กล่าวข้างต้นนี้เป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยประเทศชาติประหยัดเงินตราในการสั่งซื้อยาสำเร็จรูปจากต่างประเทศได้ปีละเป็นจำนวนมาก การศึกษาสมุนไพรเพิ่มเติม ปัจจุบันมีผู้พยายามศึกษาค้นคว้าพัฒนายาสมุนไพรเพื่อสามารถนำมาใช้ในรูปแบบที่สะดวกและง่ายยิ่งขึ้น เช่น นำมาบดเป็นผง บรรจุเป็นแคปซูล ตอกเป็นยาเม็ด หรือทำเป็นครีมและยาขี้ผึ้งเพื่อใช้ทาภายนอก วิธีเก็บรักษาสมุนไพร 1. ควรเก็บยาสมุนไพรไว้ในที่แห้งและเย็น 2. สมุนไพรที่จะเก็บรักษานั้นต้องแห้งไม่เปียกชื้น 3. ในการเก็บสมุนไพรนั้นควรแยกประเภทของสมุนไพรในการรักษาโรค 4. ควรตรวจดูความเรียบร้อยในการเก็บสมุนไพรบ่อยๆ ว่ามีสัตว์หรือแมลงต่างๆ เข้าไปทำลายหรือก่อกวนความเสียหายกับสมุนไพรที่เก็บรักษาไว้หรือไม่ การใช้สมุนไพรที่ถูกต้องควรปฏิบัติดังนี้ 1. ใช้ให้ถูกต้น สมุนไพรมีชื่อพ้องหรือซ้ำกันมาก บางท้องถิ่นก็เรียกไม่เหมือนกัน จึงต้องรู้จักสมุนไพรและใช้ให้ถูกต้น 2. ใช้ให้ถูกส่วน ต้นสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นราก ใบ ดอก เปลือก ผล เมล็ด จะมีฤทธิ์ไม่เท่ากัน แต่บางทีผลแก่ผลอ่อนก็มีฤทธิ์ต่างกันด้วย จะต้องรู้ว่าส่วนใดใช้เป็นยาได้ 3. ใช้ให้ถูกขนาด สมุนไพรถ้าใช้น้อยไปก็รักษาไม่ได้ผล แต่ถ้าใช้มากไปก็อาจถึงเป็นอันตราย หรือเกิดเป็นพิษต่อร่างกายได้ 4. ใช้ให้ถูกวิธี สมุนไพรบางชนิดต้องใช้สด บางชนิดต้องปนกับเหล้า บางชนิดต้องต้ม และไม่ต้ม จะต้องรู้วิธีที่ใช้ให้ถูกต้อง 5. ใช้ให้ถูกกับโรค เช่น ท้องผูกต้องใช้ยาระบาย ถ้าใช้ยาที่มีฤทธิ์ผาดสมานจะทำให้ท้องผูกยิ่งขึ้น หวังว่าเรื่องที่คณะผู้จัดทำได้นำมาแบ่งปันความรู้ให้จะเกิดประโยชน์สูงสุดเป็นอย่างยิ่ง ขอบพระคุณค่ะ